ไม่ส่งเสียงดัง
ไม่ส่งเสียงดังดิเราอะดังสองเท่านะ
อ๋อไม่เป็นไร
อ๋อเฉพาะวันนี้วันเดียว
วันนี้เราเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ขออนุญาตสัตว์ป่าขออนุญาต พอดี เมื่อ2-3 วันนี่ครับเขาก็เดินมานี่แหละ เขาเดินมาเขาก็มาเขี่ยไอ้ลูกขาวๆนี่ครับ
อะไร อะไรเดิน
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อ
เดี๋ยวบอกชื่อแล้ว นักท่องเที่ยวเขาจะกลัว <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเจ้าหน้าที่เราอยู่ คอยดูแลความปลอดภัยให้นะครับ ถ้ามีสัตว์ป่าเข้ามาอันตรายเนี่ย พวกเราเจ้าหน้าที่ก็จะมีอยู่รอบๆนะครับ คอยดูแลให้
จริงๆแล้วก็เป็นบ้านของเขาเนาะเราก็มามีการจัดการนะครับดูแลเขา
นะครับ ใช่ โอ้ยเดินมาตอนเช้าบอกโอ้ยตื่นตื่นใครนอนอยู่ในเต็นท์ออกมาออกมาเร็วๆมันเดินมานี่เลยครับ
นะครับ
ก็เลยแบบกลัวพวกเรายังอยู่ในเต็นท์เราไม่รู้เนาะมา บางทีปีก่อนเขาก็มาเดินข้างๆนี่ครับมาเป็นฝูง